โย่ what's up ตอนนี้นะคะหลีอยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ อยู่ที่ Wat Pho Chai นะคะ หลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวัดชื่อดังค่ะ แต่ตอนนี้ใกล้ๆหกโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามาที่วัดนี้เนี่ยมีอะไรทำกันบ้างค่ะ ที่นี่เป็นพระอารามหลวงนะคะ สังเกตว่าทางด้านบนนะคะจะมีสัญลักษณ์ภปรด้วย วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ หก กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยววันที่ สิบแปด สิงหานะคะ เขาจะมีการทอดเทียนพรรษากัน แล้วก็ถวายสังฆทาน เก้า วัดประจำปีนะคะ จัดโดย Wat Pho Chai พระอารามหลวงค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงด้านข้างนี้นะคะ ก็จะมี จุดที่ให้พวกเราได้ทำบุญกันนะคะ มีตู้บริจาคค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราบริจาคแล้วนะคะ
ได้ครับกัน
แผ่นทองนะคะใช้สำหรับการทำบุญหล่อพระนะคะ
พี่ขอแล้วรุ่นพี่ขอแล้วผมขอด้วยตามนี่ครับ
ส่วนเทียนเนี่ยก็จะเป็นสำหรับทำบุญหล่อเทียน
ขอเฟซบุ๊ก
แลกเงินรับป้ายถวายเทียนเก้าวัดนะคะ เทียนเล็กบูชาตามศรัทธา เทียนใหญ่เนี่ย
อันนี้จะมีแบบนี้ด้วยนะครับ
สำหรับครอบครัวอันนี้เล็กหรือใหญ่คะ
อันนี้เทียนใหญ่ครับอันนี้แบบพิเศษครับสำหรับพระประมาณนี้ครับสำหรับพระอาจารย์
อันนี้เทียนใหญ่ อ๋อ มีสิบสองนักกษัตริย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้นี่คือเทียนใหญ่หนึ่งร้อยบาท
ใช่ครับนี่บูชาหนึ่งร้อยบาทเท่ากันครับ
ค่ะ แล้วก็มีแผ่นทองยี่สิบบาท ก็จะเป็นแผ่นทองแบบนี้ ก็คือเขียนชื่อ
ใช่ครับเขียนชื่อของเราลงไปพร้อมวันเดือนปีเกิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับส่วนนี้
แล้วก็อันนี้จะเป็นเทียนเล็ก
เทียนเล็กครับอันนี้สามารถหยิบได้เลยครับตามศรัทธาอยู่แล้วครับ
ตามปี อ๋อ แล้วก็บูชาตามศรัทธาเหมือนที่ในป้ายนี้บอกไว้นะคะ
ช่วย
ก็สามารถหยิบได้นะคะ แล้วก็บริจาคเงินได้ ก็จะมีตามปีเกิดเลยนะคะ แล้วก็จะมีการ ป้องกันการสับสนนะคะ ไม่ต้องไปนั่งทดกระดาษนับเอานะคะ ก็จะมีตารางเทียบพศเกิดให้เลย เพื่อนๆเกิดพศไหนกันคะ อันนี้ก็จะมีสายสิญจน์นะคะ ซึ่งรับได้ฟรีนะคะ ก็ นี่ตามศรัทธานะคะ
ทองครับแผ่นทองนะ
ค่ะ แล้วก็สามารถซื้อแผ่นทองได้ตามนี้เลย เสร็จปุ๊บพอได้เทียนแล้วเอาไปตรงไหนต่อคะ
แผ่นเทียนเรานำไปลงที่กระทะนะครับในกระทะหลอมเทียนนะครับเสร็จแล้วนำกระบวยตักน้ำเทียนไปเทหล่อเสร็จต้นเทียนทั้งเก้าต้นได้เลยครับ
โอเค ไปทำตามขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็มาที่กระทะนี้นะคะ ปุ๊บ พอได้เทียนมาแล้วก็คือเอามาใส่ในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาใส่ในนี้ปุ๊บแล้วเราก็ หยิบกระบวยมาตักน้ำเทียน
หยิบกระบวย อ๋อ กระบวยอยู่นี่
ได้
เอากระบวยตรงนี้ แบบนี้ มาตักน้ำเทียน พอตักน้ำเทียนเสร็จแล้ว
ตักน้ำเทียนเสร็จปุ๊บ ใส่ต้นเทียน
อ๋อ อยู่ทางด้านนู้น ก็เอาไปใส่ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ส่องกล้องดูที่เทียน
ปึ๊บ อื
มีแฟลชไหมเปิดแฟลชดูก็ได้เปิดแฟลชอ่าค่อยเห็น
ม เปิดแฟลชนะคะ จะได้เห็น เห็นไหมเนี่ยปลื้บ
นี่คือครบสูตรในการหล่อเทียน
ค่ะนี่ครบสูตรในการหล่อเทียนคราวนี้นี่เขามีเป้าไหมคะว่าจะทำกันกี่กี่แท่งกี่ต้น
สิบแปดต้น
สิบแปดต้นใช่ไหมคะอ๋อ อันนี้
ยืนถ่ายใกล้ๆเลย
อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะที่เขาจะไปกันนะคะ เป็นเส้นทางการแสวงบุญถวายเทียนพรรษาเก้าวัดนะคะประจำปีนี้ จัดโดย Wat Pho Chai พระอารามหลวงนะคะ
เราจะไปสิบแปดสิงหาครับ
ไปกันวันที่สิบแปดสิงหานะคะเขาก็จะมี เส้นทางเลยว่าไปวัดแรกวัดไหนนะคะ วัดหนองคายพัฒนาราม ไปต่อที่ไหนต่อเนี่ย สองวัดพระธาตุบางพวนวัดศรีวิไล วัดโนนพระแก้ววัดศรีชมพูองค์ตื้อวัดพระพุทธบาทเว่นกลุ่ม วัดถ้ำฮานวัดผาตากเสือ
ครั้งเดียวนะครับให้ใส่ได้ครบทุกต้นนะครับ
ตามนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เทียนมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปเขียนชื่อกันค่ะ พอเขียนชื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ มาตรงนี้เลยค่ะ step แรกหยิบกระบวยขอบคุณมากค่ะแหวนอลังการมากเลย หยิบกระบวยเสร็จปุ๊บ
การเทียนใส่ตะแกรง
หย่อนเทียนใส่ตะแกรงค่ะ
ค่อยดูขั้นตอนนะฮะ
อธิษฐานนิดนึง
ครับ
ขอให้รวยแล้วก็ตักน้ำเทียนนะคะ
ตักครั้งเดียว
ไปหนึ่งกระบวยครั้งเดียว
ให้ใส่ได้ครบทุกต้น
แล้วก็ ใส่ได้ครบทุกต้นนะคะตามนั้นจัดไประวังลวกคนข้างๆด้วยนะคะ
ระวังหลังครับเข้าได้สองทางครับ
ซ้ายและขวา ป้าบไปปุ๊บ สาม อธิษฐานค่ะ รวยๆ งานดี ปังปัง ไปไหนมีแต่คนรักใคร่ รวยไม่สิ้นสุดนี่ครบแล้วค่ะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเอามาใส่ถังตรงนี้เป็นอันจบขั้นตอนแผ่นทองนะคะพอเขียนเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในกล่องนี้ค่ะ เราก็สามารถนะคะเขียนชื่อลงไปนะคะได้ทั้งบนแผ่นทองแล้วก็บนเทียนเลยค่ะ มาดูบรรยากาศรวมๆในวัดกันบ้างนะคะ ก็จะมีใบเซียมซีหลวงพ่อพระใสนะคะเราก็สามารถมาเสี่ยงเซียมซีกันได้นะคะที่ตรงนี้ ก็จะมี คำไหว้หลวงพ่อพระใสนะคะเราก็มาตั้งจิตอธิษฐานนะคะที่ตรงนี้กันได้ ตรงจุดนี้นะคะเขาก็จะมีกฎระเบียบนะคะห้ามแต่งกายไม่สุภาพนะคะ พุทธศาสนิกชนนะคะ วัฒนธรรมไทยนะแต่งกายให้เรียบร้อย ใครที่นุ่งสั้นมานะคะ ก็จะมีผ้าถุงให้ยืมนะคะ จากด้านล่างจุดนู้นขึ้นมานะคะ ถ้าจะเข้าโบสถ์ก็ต้องเปลี่ยนผ้าถุงนะคะ น้องเจินสวยมากค่ะ การทอดเทียนพรรษานะคะ ของที่นี่เนี่ยเขาจะจัดขึ้นทุกปีนะคะ ปีละหนึ่งครั้งค่ะ แต่ว่าจะเปลี่ยนเส้นทางแล้วก็เปลี่ยนวัดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะ รายละเอียดได้นะคะ กับทางวัดเลยค่ะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย